ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงงานล่าทำแต้ม ไปกับบอร์ดเกมออนไลน์ แนวทางการเรียนรู้ในยุคใหม่ ที่ชักจูงเด็กไทยให้ใส่ใจในพระพุทธศาสนามากขึ้น มาทำความรู้จักกับล่าทำแต้มกันค่ะ
ปัญหาของโครงงานนี้คือ นักเรียนชั้นม.3 ไม่ตั้งใจเรียน เบื่อหน่าย ไม่กระตือรือร้น ไม่สนใจ และไม่ให้ความร่วมมือในการเรียนรายวิชาพระพุทธศาสนา ซึ่งมีสาเหตุมาจากวิธีการสอนที่เน้นการสอนแบบบรรยาย และการขาดสิ่งเร้าหรือสื่อการสอนที่น่าสนใจค่ะ กลุ่มของเราเลือกใช้บอร์ดเกมออนไลน์ เข้ามาเป็นสื่อการสอนในวิชาพระพุทธศาสนา เพื่อปรับพฤติกรรมของนักเรียนชั้นม.3 ให้มีความสนใจเรียน กระตือรือร้น ชื่นชอบ สนุกสนาน มีเจตคติเชิงบวกต่อการเรียน ในรายวิชาพระพุทธศาสนามากขึ้นค่ะ ประชากรและกลุ่มเป้าหมายของโครงงาน คือนักเรียนชั้นม.3 ของโรงเรียนบ้านดินโส ที่กำลังศึกษาวิชาพระพุทธศาสนา ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จำนวนทั้งสิ้น 53 คน โดยเราดำเนินโครงงานนี้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 6 สิงหาคม มีสถานที่ในการดำเนินงาน คือ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องจริยธรรมของโรงเรียนบ้านดินโส ซึ่งนวัตกรรมในการดำเนินงาน คือ บอร์ดเกมออนไลน์ ตามเนื้อหาการเรียนในรายวิชาพระพุทธศาสนาจำนวน 3 เรื่อง ได้แก่ พุทธประวัติ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา
โครงงานของเรากำหนดขั้นตอนในการดำเนินงานไว้ดังนี้ 1. รวมกลุ่มสมาชิกเพื่อจัดตั้งกลุ่มทำโครงงานคุณธรรม 2. เสนอและคัดเลือกหัวข้อโครงงานคุณธรรมที่สนใจ โดยกำหนดขอบเขต วิธีการดำเนินงาน รายละเอียดกิจกรรม และแผนปฏิบัติการโครงงานคุณธรรมที่จะดำเนินงาน 3. นำเสนอรายละเอียดโครงงานต่อครูที่ปรึกษาและพระสงฆ์ที่ปรึกษา 4. ปฏิบัติกิจกรรมตามรายละเอียดของโครงงานประกอบไปด้วย 4.1 เก็บข้อมูลพฤติกรรมการเรียนในรายวิชาพระพุทธศาสนาของนักเรียนชั้นม.3 โดยใช้แบบสอบถามพฤติกรรมการเรียนในรายวิชาพระพุทธศาสนา ก่อนการใช้บอร์ดเกมออนไลน์ 4.2 ออกแบบนวัตกรรมล่าทำแต้มไปกับบอร์ดเกมออนไลน์ 4.3 กำหนดหัวข้อของล่าทำแต้มไปกับบอร์ดเกมออนไลน์ทั้ง 3 episode 4.4 นำข้อคำถามและแนวทางคำตอบไปให้ครูที่ปรึกษา พระสงฆ์ที่ปรึกษา และหัวหน้าวิชาการของโรงเรียนบ้านดินโส พิจารณาข้อคำถามในเรื่องของความสอดคล้องกับเนื้อหา หลักสูตร และช่วงวัยของนักเรียน 4.5 จัดสร้างบอร์ดเกมออนไลน์ทางพระพุทธศาสนา ตามที่ได้กำหนดรูปแบบและข้อคำถามไว้ 4.6 ทดสอบเกมล่าทำแต้มไปกับบอร์ดเกมออนไลน์ 4.7 ปรับปรุงพัฒนาเกมล่าทำแต้มไปกับบอร์ดเกมออนไลน์ ให้มีคุณภาพเพิ่มขึ้นตามข้อแนะนำ 4.8 นำเกมล่าทำแต้มไปกับบอร์ดเกมออนไลน์ ไปใช้ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนา ทั้งในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียน ตามอัธยาศัยของผู้เข้าร่วมโครงงานคุณธรรม 4.9 สำรวจความพึงพอใจและสอบถามพฤติกรรมในการเรียนวิชาพระพุทธศาสนาของนักเรียนชั้นม.3 รวมถึงปัญหาและข้อเสนอแนะของผู้เข้าร่วมโครงงานคุณธรรมล่าทำแต้มไปกับบอร์ดเกมออนไลน์ 5. ติดตามและประเมินผลของโครงงาน โดยการใช้แบบสอบถามความพึงพอใจ และแบบสอบถามพฤติกรรมในการเรียนในรายวิชาพระพุทธศาสนาของนักเรียนชั้นม.3 จากนั้นนำมาวิเคราะห์ โดยใช้สถิติการวิเคราะห์ข้อมูล คือ การหาค่าเฉลี่ยและการหาค่าร้อยละค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 คือ การนำมาสรุปผลโครงงาน
ปัญหาที่เกิดขึ้นมี 3 ข้อ ได้แก่ 1. นักเรียนบางคนขาดอุปกรณ์ในการเข้าเล่นเกม 2. ความเสถียรของสัญญาณอินเทอร์เน็ต และ 3. การสร้างบอร์ดเกมในแต่ละเรื่องใช้เวลานาน ซึ่งเราได้กำหนดแนวทางในการแก้ปัญหา ดังนี้ค่ะ 1. ให้นักเรียนเข้าใช้ห้องคอมพิวเตอร์ในการเข้าเล่นบอร์ดเกมออนไลน์ในเวลาว่าง 2. ประสานครูผู้ดูแลระบบอินเทอร์เน็ตในการตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตในสัปดาห์ที่เราได้กำหนดให้มีการเล่นบอร์ดเกมออนไลน์ 3. เพิ่มจำนวนสมาชิกที่สร้างบอร์ดเกมออนไลน์ ค่าเฉลี่ยการแสดงพฤติกรรมเชิงบวกในการเรียนพระพุทธศาสนาก่อนทำโครงงานอยู่ในระดับน้อยที่ร้อยละ 50.19 และหลังทำโครงงานอยู่ในระดับมากที่ร้อยละ 83.02 และค่าเฉลี่ยระดับความพึงพอใจของโครงงานอยู่ในระดับมากที่ร้อยละ 87.55
ท้ายที่สุดที่ได้มากกว่านั้นก็คือ การที่ผู้เข้าร่วมโครงงานได้ซึมซับแก่นธรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งได้ดำรงไว้ในจิตใจ ตามวิถีทางแห่งคนดี อันเป็นประโยชน์ต่อสังคมสืบไป